สื่อมวลชนนะครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ครับวันนี้จะมาฉีดร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุทัยธานีเรา นะครับ เกตนะ ท่านสังเกตดูส่วนใหญ่แล้วติดเชื้อเนี่ยของเราติดเชื้อเป็นกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มในครอบครัวเดียวกัน เพราะว่าอะไร
อุทัยธานีนั้นณวันนี้นะครับ เราทำงานที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าประสบ
ความพร้อมของหน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยพร้อมที่จะฉีดวัคซีนได้ทำตามกำหนดระยะเวลา
อุทัยธานีนั้น 7 คนนะครับสยาม 1 คนนะครับแล้วก็จะมีที่ทับทันแล้วก็
นี่พี่น้องประชาชนคนอุทัยทุกคนเลยครับรับประกันได้เลยว่าท่านเสียชีวิตจากการแพ้วัคซีนนะครับเราจ่าย1 ล้านบาทนะครับ
แล้วประเด็นที่สองเนี่ย ท่านอยากมาฉีดร่วมกับวัคซีนกันเยอะๆเรามีประชากร300,000ตีสัก330,000นะครับ
7 โรคเรื้อรังแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดให้มีการจัดเตรียมโรงพยาบาลสนามปัจจุบันได้มีความพร้อมอยู่100 เตียงนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่าน ได้ต้องบอกว่า
พี่น้องเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการไม่ว่าจะเป็นพยาบาลไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือพี่น้องข้าราชการอำเภอต่างๆเนี่ยถ้าเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ นะครับติดโควิดแล้วเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยทางมูลนิธิจ่ายให้1 ล้านบาทนะครับ ต้องมาฉีดวัคซีนนะครับ ท่านอย่าไปกลัววัคซีนถ้าไม่ฉีดวัคซีนท่านจะได้ฉีดฟอร์มาลีนแน่นอน